ส้นตีนเท่แล้วไง เอส วี ดี
กะว่ารัวเข้าหัวแม่งทีเดียวเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์ตรงนี้ลงอีกสองตัว
มานี้ไม่ยากค่ะ ลงไม่ทันเลย
แตกหนึ่ง
เอส วี ดี แตกแล้ว
เออ
เออ
<laughs>
Surprise, motherfucker.
อุ้ย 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 อุ้ยโอ้ยเหี้ย เฮ้ย